ค่ะสวัสดีค่ะช่องบ้านสวนจริยานะคะ วันนี้จะพามาชมกล้วยมาฮอยที่ปลูกไว้หลังบ้านสามต้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้ต้นแรกนะคะ ต้นแรก แตกหน่อแล้วนะคะ แตกหน่อใหม่สามนะคะ แตกต้นใหม่สามแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะ คือกล้วยมาฮอยนะคะ หรือว่ามาฮอยกล้วยแฝดนะคะ กล้วยหอมมาฮอย นี่นะคะ ต้นนี้มีหน่อแล้วสามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกต้นนะคะ ต้นนี้ต้นนี้ก็เริ่มแตกหน่อแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้เริ่มแตกหน่อแล้วนะคะพอดีเมื่อวานใส่ขี้วัว นี่นะคะ เริ่มแตกหน่อแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีหน่อแล้วนะคะ แตกสองหน่อแล้วนะคะ แล้วก็มีอีกต้นนะคะ มาดูอีกต้น ต้นนี้คือปลูกพร้อมกันนะคะ พอดีเราตัดกล้วยนะคะ ตัดกล้วยกอข้างๆ เป็นกล้วยหน้าเตี้ย แล้วเขาล้มมาใส่หักนะคะ ก็เลยตัดต้นนะคะ พอตัดต้นมันก็เลยแตกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นต้นแฝดนะคะ นี่นะคะ ยอดขึ้นมานะคะ คนละยอดกันนะคะ นี่นะคะ มีสองยอดนะคะ ปลูกพร้อมกันสามต้นค่ะ เมื่อวานได้เทปุ๋ยใส่เหมือนกันค่ะ ปุ๋ยคอก มาฮอยกล้วยแฝดนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ กล้วยมาฮอย แต่ว่าเวลาเขาตกเครือบางต้นก็มีเครือเดียว หรือว่าบางต้นเป็นต้นแฝดแบบนี้ พอตกเครือก็เป็นไปได้ที่ต้นละเครือค่ะ หรือว่าต้นละสองเครือนะคะสามเครืออย่างเงี้ยค่ะ ค่ะวันนี้ฝากไว้ชมแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ